สบายดีท่านผู้ชม
นางมุกพี่ดา
มื้อนี้มาพบกับน้อยอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ น้อยจะพาทุกคนมากินส้มมะม่วงมะม่วง
อยากไปแด้
ส้มเนาะ มะม่วงใหญ่มะม่วงส้ม โอ้ อันนี้พาลูกสาวมากินส้มกินได้บ่
กินได้
อืมถ้ากินได้เอามากินนำกันเลยเนาะ ให้ทุกคนมาเบิ่งแล้วมาชมพร้อมๆกันเนาะ ว่ากินมะม่วงนี้
เราจะมากินให้มันส้ม
แน่เฮาเฮ็ดเจียว
เราจะจืดเลย
อันนี้เจียวเจียวปลาแดก
จะไปแดก
ใส่ ขิงเนาะ นะ แซ่บๆเนาะทุกคน
ปลาแดกแต่ว่า
เจียวแซ่บ
ปลาแดกเป็นอย่างปะปลาแดกเป็นอย่าง
ๆอ่า ว้าวเลยยาก
ปลาแดกเป็นอย่าง
ปลาแดกปลาแดกหูปลาแดกเถอะวะ นี่
อาจจะมากินน้ำมักม่วงให้มันส้ม
มะม่วง นี่
ให้มันเผ็ดแด่
อืม
เผ็ดแต่ว่ากินน้ำแต่ว่าส้มแต่ว่าบุกท้ากินน้ำเลย กินแซ่บๆเลยค่ะ
อืม โอ้ คักคักคัก
ข้างนอกให้ชมแบบนี้
อืมคักคักคักเนี่ยมะม่วงยังอ่อนๆอยู่ อ่ามากินกันเลย โอ้คักคักคักทุกคน มะม่วงเนี่ย มะม่วงกำลังใหญ่ มะม่วงใหญ่เนาะ กำลังคัก ยังอ่อนๆอยู่บ่แก่เท่าเนาะ มะม่วงใหญ่ขนาดทุกคน อ่า แซ่บๆ มาเด้อมาเด้อทุกคน กินนำกันเนาะ แซ่บๆกินส้มมันนี้นะ
เอาพ่อน้ำ
โอ้เอาน้ำ อ่าเอาน้ำมาเสิร์ฟ น้ำไว้นี่ก่อน กินมะม่วงก้อน อืม
บังมองบังมองลูกเด็ก
นี่นี่นี่ นะ กินส้มแบบแซ่บๆทุกคนโอ้กัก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  นะ เกี่ยวคิง
สิบะขนมจบ
อืม แซ่บ
เราแซ่บๆเนาะ
อ่าส้มขนาด อืมอย่างไรจีบเนาะทุกคน กรอบๆอืม อืมกรอบดีขนาดมะม่วงเนี่ย มะม่วงอ่อนเนาะ คุยเอาเลยเนาะโอ้เจียว เจียวก็เผ็ด ม่วงก็ส้ม เผ็ด <laughs> เผ็ดก็เศร้าแล้ววะกินยัง อืม ฮ่า คัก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  อืม มะม่วงเขาปลูกเองเนาะนี่เนาะ ม่วงปลูกเอง ม่วงอยู่หน้าบ้านเนาะ ม่วงส้ม
แม่กินจ้ะ
อ่าเผ็ดขนาด <laughs> โดนๆกินทีนึงเนาะทุกคน อืม ตก
ผักตกแดง ไว้ มันจะ ป้า อันนี้จะมาเบิ่งก่อน นี่จะใครใครช่วยไม่ได้เลย มีบักหลายๆคนนะพ่อเนาะ นี่คือแซลมอนแดง
แกนกำลังไงทุกคน อ่ะมุกบุกินแล้ววะ
อยากกินละ เมื่อยเผ็ด ป้า
อ่า
เอาเชือกก่อนเอาเชือกก่อน
คัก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 ทุกคน
ฮัลโหลครับ
มุงมงอ่อน
ฮัลโหลครับ
อ่ะทุกคน หมูอ่อนๆเนาะคักขนาด อ่า อ่า อ่าโธ่ คักคักคัก อ่า อ่า มากินส้มนำกันเด้อทุกคนเด้อ ส้มแซ่บๆอ่าโธ่ คักกระดาษแจ่วปลาแดก อ่า อ่า ส้มส้ม อ่า อ่า และทุกคน สำหรับคลิปนี้ จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ พอมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย